เพื่อนสวัสดีเพื่อนชาวยูทูบเบอร์นะคะ ป๋อมแป๋ม ชาแนลมาเปิดห้องไลฟ์สด มา มาร้องเพลงให้ฟังเหมือนเดิมนะใครมักม่วนเซิร์นเซิร์นมาทางนี้นะคะ มาเด้อผู้ใดมักม่วนมาฟังเพลงน้ำข่อย ยินดีต้อนรับนะคะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์ค่ะ หาอุปกรณ์กันด้วยวันนี้ อุปกรณ์ว่าเพียงพอ อุ้ยขอโทษ มาเด้อมาเด้อ มาเหมือนเดิมนะคะ มาสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดบ้านน้องลูซี่ด้วยสวัสดีหนึ่งดวงตานะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเปิดบ้านน้องลูซี่กัน สวัสดีพี่มิตรค่ะ <laughs> มาคนแรกเลยขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยวเปิดบ้านน้องลูซี่นะ ได้ไหมพี่ เพลง ขอบคุณนะคะพี่ ส่งกำลังใจยามเที่ยงครับน้องป๋อมแป๋มขอบคุณค่ะพี่ แฮร์รี่ วันนี้เปิดสองบ้านนะ วันนี้เปิดได้นะแฮร์รี่เปิดได้สองบ้านเลยพี่แปมจ้าจ้า เปิดได้สองบาทเนี่ยวันนี้ลูซี่มีแอปแล้วหาแอปเจอแล้วเมื่อวานเนี่ยหาแอปไม่เจอนะพี่มิตร เปิดบ้านไม่ได้นะขึ้นเวทีไม่ได้นะ เมื่อวานร้องเพลงไป ไม่มีติดแดงนะมันมีแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งอย่างเงี้ย ไม่มีติดแดง ที่ผ่านมาแดงทุกวันเลย ตัดออกมันก็หาย อ่ามาเลยนะคะสวัสดีหนึ่งดวงตานะคะ เออไปตัดออกมันก็หายนะพอ พอมันติดแดงนะ แดงตลอด <laughs> แดงก็ไปตัดออกสิไปตัดออก มันก็หาย เสียงพี่ชัดไหม สีแดงหมด <laughs> เสียงชัดเจนไหมคะพี่มิตรน้องแพรรี่ เสียงพี่ชัดปะ อ้าว มันต้องเป็นที่ไอ้นี่แน่ๆเลย ชัดจ้ะ แต่ทำไมหูฟังมันอู้อู้มัน เหมือนบ้านน้องลูซี่มันมันดังแบบอู้อู้อู้ไหม ชัดอยู่ใช่ไหมคะ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงตาบ้านน้องลูซี่สามล้านดวงตาบ้านป๋อมแป๋ม เดี๋ยวเปิดโคก่อน สวัสดีน้องมานี่จ้าสวัสดีค่ะ น้องมานี่ขอบคุณค่ะ ทำคลิป เอ ไอ ไปแล้วนะทุกคน <laughs> ทำคลิป เอ ไอ เป็นละเด้ เอาเสียงใส่เฮ็ดเป็นละ บ่เกินความสามารถของเฮานะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ พี่หนุ่มอุดรซิตี้พี่เช็คเสียงให้หนูหน่อย มันเสียงโอเคไหมอ่ะ มันดังอูอูแหม เป็นที่อะไรไม่รู้อ่ะที่ไมค์หนูเหรอ อ๋อมันเป็นไมโครโฟน อัตสาว อะไรวะไม่ได้เจอกันนาน ชัดจ้ะโอเค ไม่โอโอหรือยัง <laughs> โอหรือยังเนี่ยหนูขยับแล้วนะ โอหรือยัง ทางนี้ชัดแล้วแต่ทางนี้โอไหม โอหน่อยนะ หนูขยับแล้วนะพี่ แบตเตอรี่กับเบิร์ดโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราเอาโทรศัพท์ไปวิ่งหาเพื่อนไงแล้วทีเนี้ยพอเราจะมาขึ้นไลฟ์ไม่โอ โอเคแล้วใช่ไหม <laughs> เคแล้วใช่ไหมถ้าไม่โอกำลังจะขยับนะพอเคแล้วหยุดปุ๊บเลยนะ เฮ็ดอีหยัง จะไปเปิดโคก่อน เห็นไหมแบตเตอรี่เหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช้ เราใช้งานมันเยอะไง <laughs> หัวเราะทีเนี้ยพี่ สร้างมาเออจริงๆ เราใช้งานมันเยอะแบตมันก็หมดเนี่ย พี่จิตรสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่ <laughs> พี่อย่าหัวเราะนะ หนูว่าวันนั้นหนูไปดูพี่สวดมนต์นะพี่พี่หนุ่มอุดรซิตี้ เดี๋ยวนี้มาสายสวดมนต์แล้วเหรอ <laughs> ไม่ร้องเพลงแล้วใช่ไหม <laughs> สวดมนต์เด้ <laughs> นะพี่ก็ใส่ชุดขาวแล้วก็มีพระเดินลงมาหนูไปจอดให้เม่นสี่ชั่วโมงหนึ่งหมดว่ะพี่ พี่ลูซี่จ้าสวัสดีค่ะน้องเดือนขอบคุณค่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเปิดโพลแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้มาสายสวดมนต์ละ ไม่ร้องเพลงได้ใช่ไหม ทุกบ้านจะสวดมนต์หมดเลย <laughs> อยู่บ้านเดียวนี่แหละเป็นบ้าร้องเพลง <laughs> แล้วแต่นะพี่เนาะหนูชอบร้องเพลงไงหนูก็ร้องแหละ ความชอบของคนเรามันแตกต่างกัน ยายแหวงสวัสดีค่ะพี่ยายแหวง ขอบคุณค่ะ เขาจะ <coughs> ค่ะเพิ่นจะสวดมนต์ไก่เพิ่นสวดไปเนาะเฮาก็ไปร่วมโมทนาบุญนำเพิ่นแต่ว่าหนูน่ะมันมันมาแนวนี้ไงหนูชอบแบบนี้หนูก็ทำตาม ไอ้หนูนี่หนูนี่แหละทำตามใจหนูนี่แหละ สวัสดีน้องเดือนอภิจิตรทักทายนะคะ แต่สวดมนต์คนดูเยอะปัง โอ้ยเป็นอย่างที่เป็นนังสีล่ะพี่น้อง พี่ไล่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเอ้ย พี่ป๋อมแปมสวัสดีน้องกาญจนาค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ตาจ้ะ ขอบคุณพี่ไล่จ้ะ เดี๋ยวเปิดโคกันพี่น้องข้างนึง เอ้ย เวลาจะไล่สดจะได้เปิดแล้วไปโคน่ะ เปิดโคหรือไป เพราะว่าอาจารย์บอกโบไง <laughs> เหมือนว่านไม่ได้ขึ้นย้อนหาโบบ่พอนี่ละ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องแพรรี่สันน้องกาญจนาทักทายหนูไม่ได้เปิดบ้านลูซี่เนี่ยเพราะหนูหาเบอร์โบผูกผมไม่เจอเนี่ย <laughs> ไอ้อ้วไอ้อ้วน้องกาญจนาทักทายนะ เดี๋ยว หนูเปิดไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง หนูเปิดโคก่อนสลับบัญชีก่อน สวัสดีพ่อใหญ่แหวงเปิดแล้วจ้าโอเคโอเค เปิดแล้วก็เปิดดีแล้วเอ้ยเปิดแล้ว <laughs> น้องเดือนกับแพรรี่หัวเราะนะเอาจริงๆเมื่อวานไม่ได้เปิดบ้านหาหาแอปไม่เจอไง ลูซี่เนี่ย <laughs> ไม่มีแอปนะไม่เปิดหัวมันนะ วันไหนที่ไม่มีแอปไม่ต้องมาขึ้นหรอกเวที ถ้าวันไหนหาแอปไม่เจอไม่ได้เจอค่อยนะพี่น้องค่อยสิว่าเปิดบ้านเลยถ้าบ่มีแอปนี่ <laughs> สิว่าเจอสิว่าเห็นค่อยดอก ถ้าต้องใส่แอปแน่ ถ้าวันไหนไม่มีแอปเนี่ยไม่ได้เจอค่อยแน่นอนนะไม่ไม่เห็นจริงๆเดี๋ยวหาก่อนโอ้ยคือหายากกันเนาะ อ่ามันบ่ทันได้ไปสอบเด้บ่ทันได้ไป อันนี้อยู่ยังเอายางมัดไว้อยู่คือเก่าอยู่เอายางมัดเหมือนเดิมนะพี่ มันก็จะเข้ายากๆหน่อยมันเลื่อนเส้นยาง <coughs> เดี๋ยวสดอยู่ใส่สดอยู่นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มา ให้มันได้สัก เอาฝั่งละสิบสิบกว่านาทีนะมงคลกู้ชีพสวัสดีค่ะสวัสดีคุณมงคลเด้อค่ะสวัสดีจ้าป๋อมแปมขอบคุณค่ะ คุณมงคลทำช่องบ่ฮะพี่มงคลว่าสั่นจะเฮ็ดช่องบ่ ห่วยห่วยห่วยคือเขามาบ่ได้ล่ะ เฮ็ดฝ่าเด้อมาเปิดโคกันนะพี่น้อง มันเป็นอะไรนี่ มันทำไมหาไอ้ที่เปิดไม่เจอ ตัวเอส ไปตรง วิธีการสร้างรายได้ กดปุ่ม เปิด แล้วก็ไป กดปุ่มกำหนดเอง แล้วก็ไปกดปุ่ม เอาหกนาทีนะเก๋เพิ่นบอกว่า แปมเธอ โคเธอนี่เข้าดีจังมาสั่ง <laughs> ข่อยตั้งหกนาทีนะ ก็สร้างแล้วข่อยตั้งจ่อๆโดนแล้วตั้งยัง สิบสองตะกี้แต่ก่อนตั้งสิบสองนะมีความรู้สึกว่า มันไม่เห็นน่ะเออพอมาตั้งหกนี่ มาบ่อยมาบ่อย โอเคหกนาทีมัน มอน ถ้าเราไลฟ์แนวนอนมันจะดีอย่างมีโค เหมือนพี่ไหมพี่ไหมนะแกไลฟ์คนไม่เยอะนะ คนสี่ห้าตาแต่แกมีโควิ่งเข้า แต่ หนูชอบแนวตั้งมากกว่าเปิดเปิดห้องตัวเองอย่างเดียว <laughs> เอาลูกเรืออย่างเดียว <laughs> โคจะเข้าไม่เข้าไม่สนใจนะ <laughs> เออ เอาให้มันได้เปิดระบบเปิดช่องอย่างเดียวมื้อนี้ระบบบ่เปิดได้อพี่น้องสิบนาทีบ่มีหมู่อยู่ ต้องใส่กระบบชอบคนใส่แว่นตาดำเนาะ หาแว่นมาใส่กันเด้อ <laughs> ลองเพลงได้ไหม หาแว่นตามาใส่กัน <coughs> คุณกาญจนาสวัสดีครับอาจารย์ มงคลกู้ชีพ ขอบคุณด้วยค่ะ เอ่อ ขอไปเมนคลิปขอไว้ในเด้อ อ่ะ มาที่นี่ใส่แว่นตาดำอยู่ไหวกันเด้อ <laughs> ใช่ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่า คุณซินีขอบคุณด้วยค่ะ เป็นจังไดบ้านี่พี่พี่ซองโอเคไหมพี่ <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องหรือยังอ๋อละบาดที่นี่ คือเป็นเหมือนเหมือนเนาะบาดนี่อ่ะ ใส่แว่นเขาแล้วเป็น ว่าแจ้งประดึงเด้อพี่น้อง <coughs> พี่น้องเพลงให้ฟัง ยอดวิวก็น้อยหน่อย
ก็โทรหาถ้ายังคิดพอใจน้อง
ยอดวิวนะ หน่อยแห้งนี่ดี <laughs> อย่าหัวเราะหนูนะ <laughs> ทุกคนทุกคนสวัสดีนะคะวสันต์คุณอาศินีทักทายด้วยค่ะ ขึ้นมามันก็ขึ้นมาโหลดเนาะสิบนาทีบ่ได้เลยต้องไปตัดสิบนาทีเก่า สิบสองนาทีฟังท่านี้ หินใจสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ ต้นเหลียวต้นเหลียวใช่ไหม <laughs> ต้นเหลียวให้ให้ขอบคุณ เสียดวงตามาฟังเพลงนะคะบ้านป๋อมแปม เอาเพลงไหนก่อนฮะ <coughs> สิ้นมกราข้ามไปมีนาเลยได้อยู่บ่ กุมภานี่บ่อยากพอ สั่งแท่หนอวันวาเลนไทน์โอ้ยเนาะ <laughs> ใส่มันหล่นหลังก็ไม่ตาเนาะ <laughs> คนบ่ค่อยมาเนาะก็เห็นเป็นตาก็ยังสิมาเนาะ <coughs> เอา <laughs> เอาไหมถามไหมพี่แปม <laughs> No ไม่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  ขอบคุณน้องแพรรี่จ้ะ <laughs> อ่า เบื่อโบแดง <coughs> อย่าเพิ่งเบื่อเมื่อวานนี้ไม่มีโบขึ้นไม่ได้เนี่ยเพราะโบนี่แหละ โบแดงไม่มีเนี่ยไม่ได้เปิดบ้านเลยนะ เดี๋ยว แบตเตอรี่อ่ะอันเลียนหาหมู่หลายเอาไปเอามาแบตเจ้าของบ่มี <laughs> ใจว่าอหย่างวะ <laughs> แนมเห็น แนมเห็นบ่น้อยเลย <laughs> เสียงเอาเด้อถ้าบ่เห็นก็สิ <laughs> บ่เห็นก็เสียจังเดียว ขอบคุณนะคะสิบล้านดวงตา โอ้ย สิ้นมกราบ่มาเนาะเอานกเขาดีกว่าว่ะ นกเขามาก่อนยายไทยยายไทยทั้งต้นหลิวทักทายกับพี่สาวด้วยค่ะ รับทราบ อ้าวเช็คเสียงให้ด้วยนะต้นหลิว ยืมโบ ยืมโบแดงแดงจ่าเสือไปยัง